มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มรภ.สุรินทร์แจงดราม่าหลังนักศึกษาโผล่ไปเป็นทหารกัมพูชา จากที่นักศึกษาชาวกัมพูชาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ตกเป็นข่าวว่า เข้าร่วมการปะทะกับทหารไทยในพื้นที่ชายแดน พร้อมกับโพสต์ข้อความยั่วยุ ล่าสุดทางมหาวิทยาลัย ออกมาชี้แจงว่านักศึกษาคนดังกล่าวได้ลาออกและกลับประเทศไปตั้งนานแล้วสามกันยายนรองศาสตราจารย์ดรฉลองสุขทอง อธิบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ได้ร่วมแถลงเพื่อทำความเข้าใจกับสื่อมวลชนและสาธารณชนนะคะ โดยเปิดเผยว่านักศึกษาชายคนดังกล่าวเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองที่มีผลการเรียนแล้วก็เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลของมหาวิทยาลัยได้แจ้งลาออก เมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ในความเป็นจริงได้หยุดเรียนแล้วก็เดินทางกลับที่จังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชา ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้ว อธิบดีระบุว่าสาเหตุที่นักศึกษาคนนี้ลาออกเนื่องจากพ่อซึ่งเป็นทหารในกัมพูชาต้องการให้เขาไปสมัครเป็นทหารเพื่อความก้าวหน้าในอาชีพทำให้เขาตัดสินใจสมัครเข้าเป็นทหารและกลับประเทศไปในที่สุด ขณะนี้มหาวิทยาลัยดำเนินการส่งตัวนักศึกษาชาวกัมพูชาเหลืออีก สามสิบสอง คน รวมถึงนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน และวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุรินทร์อีก ห้า คน รวมทั้งหมด สามสิบหก คน เดินทางกลับประเทศกัมพูชาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจาก เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงภายในประเทศ และขอให้ประชาชนใช้วิจารณญาณในการรับฟังข้อมูล โดยยืนยันว่ามหาวิทยาลัยดำเนินการทุกอย่างด้วยความโปร่งใส และเป็นไปตามหลักกฎหมายโดยตลอด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ